นี่พาท่านผู้ชมมาที่ ต้นก้านตรง ก้านมันตรงจริงๆนะครับผมได้มาจากพ่อเลี่ยมเนี่ยวันที่ไปทำรายการด้วยกันอันนี้น่าจะ3 เดือน วันนี้เราจะทำก้านตรงเนี่ยครับผักก้านตรงใส่กุ้งกับไข่เดี๋ยวมีเชฟ ผู้ท้าชิงอยู่ในครัวด้วยตัดกันก่อนครับตัดก้านตรงก็คือผมอยากจะเก็บ ข้างบนให้เขาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นผมจะเล็มแต่ข้างๆที่เขา ตรงอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างพวกนี้เราก็ ใช้ใบเขาได้หมดเลย ด้านบนเราก็จะไม่ตัดนะครับท่านผู้ชมเราก็จะเก็บให้เขาสูงอย่างนี้สำหรับให้เขา จะได้มีต้นที่ตรงและสูงขึ้นนะครับ ตัดเหมือนตัดหญ้าเลยนะ แต่มันอร่อยมากๆเลยนี่ท่านผู้ชมครับได้แล้ว ได้น่าจะพอสักจานแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็เด็ดแล้วเราก็จะไปทำผักก้านตรง ผัดนะก้านตรง กับกุ้งและก็ไข่ตามมาเลยครับเดี๋ยวมีเชฟผู้ท้าชิงอยู่ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบ่ายวันอาทิตย์อีกแล้วนะครับทางช่อง9กด30กับรายการยอดเชฟไทยครับเจอกับเนี่ยสองเท่าเข้าครัวนี่สองคนอยู่เรื่อยเนี่ยหนวดกับไม่หนวดเนี่ยร้านกันไหมละ ไม่ใช่แล้ว โอเคนี่เจอพันตลอดทุกสัปดาห์แบบนี้ก็จะมีเมนูเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมกันวันนี้เราจะมีเมนูเมื่อกี้ไปเด็ดมาเดินท่านพาท่านผู้ชมไปเด็ดที่ต้นมาเลยต้น
ก้านตรง
ก้านตรง ที่เขาบอกก้านตรงเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเป็นก้านที่มันตรงจริงๆตรงก็ไม่แตกแตกแล้วก็ยังตรงเนี่ย
เด็ดมาแล้วก็ยังตรง
ตรงแล้วใบเนี่ย เราลองกินแล้วผัดแล้วเนี่ยนะ มันเหมือนผักหวานแล้วมันก็เหมือนกับมีติด เนี่ยปลายเด็ดได้เด็ดแล้วก็จากนั้นเสร็จแล้วก็รูดนี่รูดแบบเขาเรียกก้านตรงไงรูดอย่างนี้เลย เนี่ย
เนี่ยเหรอ
นี่รูดนี่เลยอย่างเงี้ย แล้วเด็ดยอดได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ลองเปิดในเว็บไซต์ดูก็มีนะ พวกที่เขาทำ ปลูกขายอ่ะหรือต้นอ่อนๆก็มีไว้สัก3ต้นที่บ้านของผมมี3
อืม
1 2 3ต้นซึ่งผมเชื่อว่าถ้าลองไปเปิดใน คุณสมบัติของเขาเนี่ยนี่เด็ดจนไม่เหลือใบเลยเห็นไหม ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับเพราะเวลากินแล้วเหมือนกับผักหวานกินแล้วคล้ายๆกับมี ขมๆเล็กๆนะแต่ผัดไฟแรงไอ้จะบอกว่าเหมือนใบปอติดขมก็มีครึ่งหนึ่งนะติดขมแบบใบปอนั้นจะบอกผักหวานที่มันมีความหวานด้วยก็เป็นไปได้ถ้าพูดถึงว่า ผักเหลียงผัด มันจะไม่ด้างเท่ากับผักเหลียงผักเหลียงเนี่ยก็จะกระด้างกระด้างหน่อยผักตัวใบมันจะเคี้ยวยากหน่อย
อืม
แต่นี้ใบนี้เคี้ยวง่ายใส่เส้นสปาเกตตี้ของผมใส่ที่ร้านคีนาเนี่ยผัดเป็นซอสมะเขือเทศแล้วใส่ผักนี้ลงไปด้วยโอ้โหนี่ก็อร่อยเลยแล้วก็ เชื่อว่าท่านผู้ชมลองไปหาปลูกดูจะได้มีเมนูแบบนี้ทานกันถ้าใครไม่มีแบบนี้ก็ เราก็หายากอยู่เหมือนกันนะผักก้านตรงนะต้องปลูกนะผมว่าแต่ใช้ผักหวานผัดก็ได้แต่นี่มันมีก้านตรงก็เลยอยากแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่ามันมีอีกผักหนึ่งนะซึ่งเราสามารถเอามาผัดแบบนี้ได้เหมือนกันแต่เขาก็บอกว่าเป็นผักทางพื้นภาคทางเหนือแล้วเนี่ยเราก็ไปเด็ดแล้วก็ไปแช่น้ำล้างมาแล้วเมื่อกี้นะแล้วก็มารูดเนี้ยคนรูดเก่งรูดไปท่านผู้ชมครับเราก็จะใช้กุ้งก็ได้ใช้ไก่ก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับไก่ก็ใช้ให้บางๆหน่อยเวลากุ้งเนี่ยท่านผู้ชมเลือกซื้อเอาแบบแช่แข็งก็ได้ที่ทำสะอาดแล้วก็มีนะครับแล้วก็แบบที่เขาแกะยังไม่แกะก็เอามาแกะเอาแต่ผมเลือกแบบที่แช่แข็งมาง่ายเลยถ้าทำอย่างผมเลือกแบบแช่แข็งมาจบเลยมีไข่มีกระเทียมแล้วก็มีน้ำมันหอยมีน้ำปลามีพริกไทยมีน้ำตาลมีน้ำมันแค่นี้เอง
เมนูนี้มันง่ายนะ แป๊บเดียวเสร็จ
เด็ดยากนะ
แต่เด็ดนี่ดิมึงล่อมาเยอะเกิน
ไม่ได้ มันต้องหมดที่มันจะไปเด็ดหมดทำไมเอาละทุกอย่างเราครบแล้วมีน้ำมันแล้วมีกุ้งแล้วมีไข่แล้วมีกระเทียมแล้วมีผักก้านตรงที่เด็ดแล้วเรียบร้อยอันนี้เรา ไม่เด็ดเอาไว้ดู
อ่ะ
นะแล้วก็เราจะมีไข่นะปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมันหอย หรือซอสปรุงเขาเรียกซอสอะไรนะน้ำมันหอยเนี่ยเป็นซอสอะไร ซอสหอยนางรมโอเคเป็นซอสหอยนางรม
อ๋อ
แล้วก็น้ำตาลพริกไทยแค่นั้นเองกระทะเปิด
อืม
เมนูนี้เร็ว
เดี๋ยวดิสับกระเทียมก่อนดิ
ฮะ
กระเทียมยังไม่สับเปิดกระทะแล้ว
ใช่ ครูไงถ้าไม่กระทะไม่เปิดนะกระเทียมไม่ลง
อืม
เดี๋ยวถามอีกว่าเท่าไหร่
ก็เลยจังถามเนี่ย
น้ำมันนะครับ เราจะผัดกระเทียมกุ้งขึ้นมาก่อน เพราะว่ากุ้ง เขาสุกช้า ใบ ก้านตรงเนี่ยแป๊บเดียวสุกเพราะฉะนั้นเราเอาของที่สุกช้าขึ้นมาก่อน โดยตอนนี้กระทะร้อนรอกระเทียม
พอดีกันเนอะ
มา มาเลย กระเทียมน้ำมันร้อนนะครับใส่ลงไป เอากระเทียมให้เขาเหลืองหน่อยนะครับจะได้หอมๆ
เอาอีกไหมน้ำมันอ่ะ
โย่
ฮะ
พอแล้ว
เออก็จะเอาไปเก็บ
อ๋อ
ตกใจ
ทำท่าจะใส่อีก
<laughs> ไม่ใส่
ทีนี้ก็จะเป็นกุ้งใช่ไหม
อืม
มาน้ำไม่เอา ผัดกุ้งก่อนเลยกับกระเทียมให้หอมสุกครับ อ่ะตอกไข่มา2ลูก มือเดียวซะด้วย ยังตั้งแต่ก่อนอยู่ครัวจีนขายข้าวผัด
จะให้น้ำมันมันโดนสองมือเลย
โอเค เอาละเราผัดอย่างนี้ให้เขาสุกสักหน่อยนะครับ หอมๆอย่างนี้เลย ไข่เราหอมแล้วใช่ไหม
หอมสิ
เพราะว่าโดนไฟใช่ไหม กุ้งเราสุกไหม
สุกสิ
สุกก็ยัง
เออ
พอเลยนะ
พอ
โอเค การตรงมาทีนี้
น้ำมันไหมอ่ะ
โอ้โหน้ำมันหน่อยน้ำมันหน่อย
น้ำมัน
ใส่เลยโอเค
พอไหม
เปิดไฟแรง พอ อ่ะ น้ำมันกระโดดแล้ว ในนี้มีอะไรรู้ไหมใส่น้ำปลาให้หน่อย อุ้ย โอเค เค็มนะพอ ผมไม่อยากใส่น้ำลงไปมากนะเพราะว่าเราอยากจะให้เขาแห้งแล้วเดี๋ยวจะมีความชื้นจากกุ้งกับไก่เอ้ยกุ้งกับไข่อ่ะ ซอสหอยนางรมพอ พริกไทยมา เหมือนคนอยู่ครัวนะ
เอาไหมอ่ะ
อ่ะ น้ำตาลหน่อยโอเค อ่ะทีนี้เมื่อใส่ครบแล้วก็ ไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> นี่ ใส่ไข่กับกุ้งที่เราผัดเอาไว้ลงไปครับ เขาให้เข้ากันแล้วก็ ให้เขาสลบสุกอย่างนี้ ลองสิ ก้านตรงอ่ะ เข็มยัง
พอ
พอนะ
พอ
เรียบร้อย พอนะ
อร่อยนี่
ฮะ
อร่อย
นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับเราก็ตักใส่จาน อร่อยไหม
อร่อย
นี่เลย
อืม
ผัดเร็วผัดง่ายผัดก้านตรงใส่กระเทียมกับไข่แล้วก็กุ้งด้วยนะ
อืม
หอมมากนะ
โหนี่อร่อยด้วย
เดี๋ยวชิมสักครู่ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หอม
ผักก้านตรงของเรา อ่ะลองสิอร่อยไหม
อืม แสดงไม่ชอบกุ้งเนี่ย เอาผักอย่างเดียวใช่ไหม อร่อยอร่อย
ทั้งชีวิตไม่เคยรับมาก่อนเลย
อืม
ทั้งชีวิตไม่เคยรับมาก่อนเลยผักก้านตรงเนี่ยเคยไหม
อืมอืม
ไม่เคยกินกุ้งไงโอ้โหกินคนรวยจริงๆหางก็ไม่กินไปตัดอย่างนั้นนะ
อืม อืม
ต้องกินทั้งหมดนี่นั่นเนื้อนั่นอีกอร่อยหอมนะ
อืม อืม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ให้เขาเคี้ยวกุ้งมาก่อนเมื่อกี้ก็ได้ไอ้ก้านตรงมาแล้วแม้แต่ผัดอย่างนี้แล้วแม้แต่ใบเดียวก็ไม่อยากทิ้งนะ เพราะมันมัน
ใช่
นะเราใส่น้ำปลาลงไปมันก็มีเค็มหน่อยนะใส่ไข่ที่ผัดกับกระเทียมแล้วกุ้งก็มีความหอมจากกุ้งความหอมจากไข่นะ
ใช่
เล่าไม่ถูกเลยถ้าใครหายากนะลอง
ไอ้นี่มันไม่มีกลิ่นเลยนะ
search ในเว็บไซต์ดูนะ ฮะ
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยแต่ถ้าดิบๆเนี่ยมันจะออกแบบฉิวเฉพาะกลิ่นเขาอะเฉพาะตัวพอเวลาไปโดนน้ำมันแล้วอะ
มัน หอม
มันหอมแล้วก็
ติดขมเล็กๆไปปลายๆหน่อยมันๆถ้าบอกถึงผักใบเหลียงนี่ได้เลยเหมือนคล้ายๆกันแต่เขาไม่กระด้างเท่ากับใบเหลียงเขาจะมีความชื้นมากกว่าแล้วเวลาผัดมันจะง่ายกว่า
อ่า ใช่ อืม ใช่
เพราะผักใบเหลียงเนี่ยบางทีมันโดนความร้อนต้องมีน้ำมาช่วยอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยมันกินดิบได้นะกินสุกได้จิ้มน้ำพริกได้
ใช่น้ำพริกได้
ได้หมดเลยนะครับเป็นผักอเนกประสงค์และผักผมว่าทั้งชีวิตเพิ่งเคยเจอนี่แหละจะบอกว่าคนทางเหนือเขาเจอกันเยอะมั้งมาจากเหนือนะ
แถบเราไม่มี
แต่เราไม่มีตะวันออกบ้านเราไม่มีแต่อร่อยมากๆท่านผู้ชมถ้าไม่มีนะผักหวานป่าผักหวานบ้าน
ไม่ค่อยมี ได้
ผัดแบบเดียวกันได้เลยนะครับตอนนี้มันช่วงเทศกาลที่เรียกว่าจะใกล้จะกินเจกันแล้วเนี่ยลองดูนะครับเอากุ้งออกเอาไข่ออกกระเทียมไม่ต้องเอาเห็ดเอาเต้าหู้
อืม
แล้วก็ผัดแบบเดียวกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมว่าก็ แล้วน้ำปลาก็เปลี่ยนเป็นซีอิ๊วซะ นะ
อืมใช่
เหมือนกันได้หมดเลยนะครับลองดูนะครับผัดแบบนี้ก็เป็นหนึ่งช้อยส์เหมือนกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่ยังรักอยากจะทานผักอยู่
อืมสุขภาพ
นะแต่ก็ยังมีเนื้อบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะลองดูกันนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นหนึ่งเมนูจากรายการยอดเชฟไทย เปิดช่อง 9 กด 30 เนี่ยแหละครับเจอกันทุกบ่ายวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ช่วงเจนี้อีกเมนูต่อไปอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับข้าวผัดเผือกครับนั่นเป็นเจ 100% เลยติดตามชมกันดูนะครับอร่อยสุดแน่นอนเดี๋ยวสักครู่เจอกันเดี๋ยวส่งพี่ชายกลับบ้านไปก่อนนะครับสักครู่นะครับ
สวัสดีครับ